สวัสดีครับวันนี้ผมกลับมาดูสวนลำไยพี่ดำรงนะฮะวันนี้ ลำไยจะเก็บแล้วนะครับนี่ฮะลำไยที่เคยมาถ่ายตอนนั้นมีแต่ยอดนะฮะ มีแต่ดอก แล้วก็ลูกเล็กๆวันนี้ของจริงแล้วนะฮะนี่ฮะเป็นเกรด เอ เอ เลยนะฮะนี่ให้ดู
เออ
ลูกใหญ่ๆนะครับ นี่ฮะและปลอดสารเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะส่วนนี้ไม่มีเคมีนะฮะ นี่ ให้ดูกันจริงๆนะฮะไม่ใช้เคมีเลย
ไม่มีเคมี
นะก็
เออ
มาคุยเจ้าของเนี่ยครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับเป็นไงวันนี้
เออก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะ
ดีขึ้นนะฮะ
เออวันวันนั้นมาที่วันนั้นมาเพราะปีนี้เจอทั้งลูกเห็บทั้งลมนะมันก็ยังติดนะ
ฮะ
ติดระดับนี้ก็จัดว่าใช้ได้แล้ว
นี่ฮะ
ตอนนี้ต้องโกงราคาหน่อยเพราะมันสิบห้าบาท
อืม
เออเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวไม่ทำอย่างนี้มันก็
นี่ฮะนี่ แล้วดูฮะทุกต้นเนี่ยฮะเป็นแบบ
ครับ
แน่นปึ๊กเลยนะฮะ
ครับ
ไม่น่าเชื่อนะเนี่ยฮะดูฮะ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยต้นนี้
ดูฮะ ตั้งแต่ข้างล่างยันยอด
เออ
นี่อ่ะอันนี้ให้ดู นี่นะฮะ ดูฮะ นี่มันแบบลำไยแบบสุดยอดจริงๆนะ
ครับครับ รู้สึกว่าปีนี้ติดเพราะเออ
ติดแน่นปึ๊กเสียงลูกหล่นปุ๊กปุ๊กปุ๊กเลยฮะ
เออ
นะฮะ นี่ ไม่มียาฆ่าแมลงไม่มีสารอย่างอื่นเลยนะฮะ
ไม่มีอะไร ไม่มีของไอ้
นี่ฮะทองเอกล้วนๆนี่เป็นใช้ทองเอกล้วนๆนะครับ
นั่นเลย ครับ ครับครับ เออ
นี่ ดูกันแบบ
ดูกันแบบจะ
จริงๆเลย
ให้เห็นกันว่า อืม
นี่
อืม
อันนี้ ลำไยฝากญาติ
อ่าฝากญาติอ่า
อันนี้ลำไยฝากญาตินะฮะ
เออ นี่ฝากญาติ นี่นี่ต้นฝากญาติ
นี่ฮะอีกต้นฝากญาติ
เออ
แน่นปึก
นั่นฝึก
นี่ฮะ
ครับทั้งสวนติดหมดครับปีนี้ติดหมด
ติดหมด
เออเออ
ปีหน้าจะติดมากกว่านี้อีก
เออปีหน้าคิดว่าจะติดมากดู
เพราะว่าจะใช้แบบนี่ฮะปลอดสารเคมี
อืม
นี่ นี่ฮะ
อืม
ให้ดูจริงๆเลยนะนี่ติดทุกต้นนะฮะ นี่
อืม
ที่เคยเดินดูกันเมื่อก่อนเนี่ยนี่ฮะเนี่ย ไม่มีต้นไหนไม่ติดเลยฮะติดชนิดที่ว่าน่ากลัวฮะ
เออ
เนี่ย
เขียนเองนั่นนะ
เกรดเอทั้งนั้นเลยฮะ
เออพร้อมที่จะ
โอเคขอบคุณมากๆเลยพี่ที่ใช้แล้วประสบความสำเร็จนะฮะ
ครับครับ
นี่ฮะนี่คือการเริ่มต้นของ ทองเอกจริงๆดูนะฮะลูก
ติดทุกต้น
ติดทุกต้น เราเอาผลผลิตนะฮะ ปริมาณที่เพิ่มขึ้น และลูกนี่ไม่มีเชื้อราไม่มีแมงนะฮะ ไม่มีเพี้ยติดนะฮะ
ยาฆ่าแมลงไม่เคย เจอเลยสวนนี้
ฮะนี่ครับนี่ยืนยันจากเจ้าของสวนนะครับ
เคยใช้ เออกินได้
ฮะ เนี่ยเด็ดกันต่อหน้าต่อตา นะ นี่ฮะให้ดู ปีหน้าเดี๋ยวผมจะพาทัวร์มาลงนะครับ โอเค ขอบคุณพี่ดำรงมากๆครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
อ่าข้างในไม่เอาแล้วพอแล้วเหรอ เออ